ว้าว ตัดขาดอย่างง่ายดายเลยค่ะน้องมดนะคะ ใช้เลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงของโอซุกะค่ะ เป็นเลื่อยไร้แปรงถ่านนะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ แรงดีแล้วก็ทนทานด้ามจับนะคะ
อืม
ก็เป็นรูปแบบใหม่ค่ะ ไม่ต้องทำการเสียบแล้วนะคะ สามารถรูดยาวขึ้นได้เลยค่ะ แบตอึดแบตทนสามารถเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงก็ได้
ค่ะ สาม
หรือว่าจะถอดออกมาเลื่อยไม้สั้น ๆ ก็ได้ค่ะ อันนี้น้องมดก็จะตัดแต่งกิ่งสูงให้ดูนะคะ
ค่ะ
ก็คือใบเลื่อยของเขามีความคมสุดๆเลยค่ะ จากที่เคยใช้ตัวเดิมก็ว่าดีแล้วค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะ มีความคมแล้วก็ตัดขาดได้อย่างง่ายดายขึ้นด้วยค่ะ ตัดกิ่งไม้สูงๆได้สบายค่ะ
ค่ะ
น้ำหนักเบานะคะ แข็งแรงที่สุดวัสดุทำมาจากอลูมิเนียมคมตัดง่ายทนทานใช้ได้นานไหนที่น้องมดอยากตัดแต่งกิ่งสูงนะคะ
ตัดคม วัน
น้องมดก็จะต่อด้ามค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ใช้นะคะ น้องมดก็จะทำการถอดออกมาแบบนี้เลยค่ะแบตเข้าไปนะคะ
ใส่แบต
ถ้าบ้านพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากตัดฟืนนะคะ ก็คือสามารถใช้เลื่อยตัวนี้ตัดได้เลย ไม้เนื้อแข็งนะคะ
ไม่
ก็คือตัดได้สบายเลยค่ะ อันนี้น้องมดก็จะทำการตัดฟืนให้กับคุณป้านะคะใครได้เลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงตัวนี้ไปนะคะ
ถ้า
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนได้ใช้งานตลอดเลยค่ะใช้งานนะคะ
เวลา
ก็ระมัดระวังแล้วก็ safety ตัวเองด้วยพ่อน้องมดนะคะ
ค่ะ
ชอบเลื่อยโอซุกะตัวนี้มากค่ะ เพราะว่าพ่อน้องมดนะคะ เผาถ่านก็จะเลื่อยไม้จำนวนมากนะคะ
ก็
แล้วก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งค่ะ เลื่อยโอซุกะตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ และด้ามจับของเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงตัวนี้นะคะ ก็สามารถใช้กับ
กรรไกรตัดแต่งกิ่งสูงตัวนี้เลยค่ะ
ใช้ด้ามตัวนี้ตัวเดียวกันได้เลยค่ะ ทั้งเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงกับกรรไกรตัดแต่งกิ่งสูงแบตของโอซุกะนะคะ
และ
สามารถใช้ร่วมกับสินค้าทุกตัวของโอซุกะได้เลยพี่ได้ลองใช้นะคะ
ถ้าพี่
ก็จะติดใจแบบน้องมดเลยค่ะ และอยากจะบอกว่าตัวใหม่นี้นะคะ
ค่ะ
คมมากค่ะ แล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ